ที่ใกล้ๆบ้านย่าที่ อยุธยาเนี่ยมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดตาบูนตำบลไทรน้อยอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่ สร้างมาเป็น ร้อยปีแล้ว แล้วต่อมาก็กลายสภาพเป็นวัดร้างมีซากเจดีย์ใหญ่ปรากฏอยู่ ชื่อวัดก็เรียกแตกต่างกันไปบางคนก็เรียกวัดเหนือ วัดใต้วัดกลาง วัดเจดีย์หัก แล้วก็มีคน เฝ้าวัดชื่อตาบูน ชาวบ้านก็เรียกวัดตาบูน เมื่อประมาณ40กว่าปีมาแล้วสภาพวัดไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้คือทรุดโทรมมากเวลาชาวบ้านจะเดินทางมาทำบุญจะต้องเดินทางโดยทางเรือเพราะว่ายังไม่มีถนน พระภิกษุจะบิณฑบาตท่านก็ต้องใช้เรือเป็นพาหนะ คุณปู่ของเพื่อนคุณสมควรเล่า บอกว่าสมัยก่อนวัดตาบูนเนี่ยผีดุที่สุดเลย ตอนที่แม่ของท่านมาขอร้องให้บวช คุณปู่ก็ตอบตกลงทันทีเพราะเข้าใจว่าพ่อกับแม่ต้องการเห็นลูกชายบวชเป็นพระ แต่พอรู้ว่าจะต้องไปจำพรรษาที่วัดตาบูนก็ถึงกับเข่าอ่อน ปู่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแม้ว่าปู่จะไม่เคยถูกผีหลอกแต่ยอมรับว่าเป็นคนกลัวผีที่สุด ในเวลานั้นพระอาจารย์โปร่งท่านเป็นสมภารวัดตาบูนปู่เคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันพระอาจารย์ท่านมีวิชาอาคม แต่ถึงกระนั้นก็ยังกลัวผีอยู่นั่นแหละ วันแรกที่บวชเป็นพระ ปรากฏว่าสมภารเนี่ยไล่ให้ปู่ไปนอนที่กุฏิหลังเล็กติดกับโกดังเก็บศพ พอได้ยินอย่างนั้นหัวใจเกือบจะหยุดเต้นเพราะว่าเคยได้ยินมาว่ากุฏิหลังนั้นทำมาจากไม้โลงผี ใครเข้าไปนอนที่กุฏิหลังนั้นจะต้องโดนผีหลอกทุกราย แต่จะปฏิเสธหรือบ่ายเบี่ยงก็ไม่ได้เพราะว่าพระอาจารย์โปร่งนี่ท่านดุมาก ปู่ก็เลยยอมลงทุนจ้างเด็กวัดให้มานอนเป็นเพื่อนแต่ไม่มีใครกล้าเลยสักราย คุณสมควรก็ถามคุณปู่ ผีมันกล้าหลอกพระด้วยเหรอ ปู่ก็บอกว่าพระบวชใหม่ผีมันไม่กลัวหรอกตรงกันข้ามมันกลับมีความภาคภูมิใจซะอีก เราต้องเข้าใจว่าผีไม่เคยกลัวพระนะ แต่สิ่งที่ผีกลัวคือวิชาอาคม ระหว่างพระที่ไม่มีวิชาอาคมอะไรเลยกับคนธรรมดาธรรมดาแต่มีวิชาอาคมเนี่ยผีมันก็กลัวคนมากกว่ากลัวพระอีกนะจะบอกให้รู้ คืนนั้นปู่นอนไม่หลับมีความรู้สึกเหมือนกับมีคนเดินรอบมุ้ง เวลาได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงนั้นดังมาจากหัวนอนแต่ปู่ก็ไม่กล้าลุกขึ้นมาดู คืนนั้นก็เลยเป็นคืนที่น่ากลัว มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ปู่ตัดสินใจเรียนวิชาอาคมกับพระอาจารย์โดยเฉพาะวิชาสะกดภูตผีปีศาจนั่นแหละคือเรียนด้วยความกลัวผีอ่ะ คุณสมควรก็ถามปู่ว่ามีวิชาสะกดภูตผีปีศาจด้วยเหรอปู่บอกว่าวิชานี้มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว สมัยพุทธกาลผีตัวไหนหลอกพระสงฆ์ถือว่าเป็นบาปมหันต์ต้องตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดทีเดียว ปรากฏว่าวันนั้นพระอาจารย์ไปกรุงเทพ ปู่ก็ไปนอนเฝ้าในกุฏิของท่านประมาณสัก5 ทุ่มเศษๆมันยังไม่ง่วงก็เลยหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน จนกระทั่งนาฬิกาตีบอกเวลา6 ทุ่ม ก็เลยคิดว่านี่เวลามันดึกแล้วก็วางหนังสือลงจุดธูปเทียนบูชาพระตั้งใจว่าจะเข้าสมาธิ ปรากฏว่าพอจุดธูปบูชาพระก็เกิดอาการแปลกๆบังคับตัวเองไม่ได้อธิบายยากมากอาการแบบนี้เคยเกิดมาแล้ว ญาณในตัวนี้บอกว่าผีมันแกล้งผีจะแสดงฤทธิ์เดช ถ้าผีจะเอาจริงโดยมากมักจะทำแบบนี้ก่อนคือให้ตกใจมีความหวั่นหวาด แต่ว่าเรื่องนี้มันชินซะละ โดนมาไม่รู้กี่ร้อยครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติก็รู้อาการ พอบังคับให้ขนหยุดลุกไม่ได้ก็เลยนึกในใจว่าเจ้าผีอะไรสักตัวนึงมันคงจะเล่นงานมองไปมองมาก็ไม่เห็นมัน มันเก่งเหมือนกันก็เลยพูดดังๆบอกว่าถ้าเก่งจริงก็แสดงตัวให้ปรากฏสิ พอพูดจบมันก็แสดงตัวเดินออกมาจากหลังที่บูชาพระ เป็นพม่านุ่งสรงผ้าโพกหัวมายืนอยู่มัน ก็บอกว่านั่งลง อย่ามาทำยืนเก้ๆกังๆ พระอย่างฉันไม่ธรรมดานะถ้าผีดีเนี่ยฉันเมตตาหรือว่าฉันบูชาเหมือนกันแต่ถ้าผีไม่ดีเนี่ยจับสองขาฟาดมาหลายสิบรายแล้วขู่ผีส่งเข้าไปนั่น ความจริงไม่เคยอ่ะ เจ้าผีก็ว่าง่ายยอมนั่งลงก็ยกมือไหว้ปู่ ปู่ถามว่า เห็นฉันเป็นพระหรือเป็นเปรต ผีตัวนั้นก็บอกก็เห็นท่านเป็นพระถึงได้แสดงอานุภาพลองดูแต่เห็นเป็นเปรตไม่กล้าเข้ามาใกล้หรอกครับผมรังเกียจเปรต ปู่ก็เลยบอกว่าแกเป็นผีแล้วไม่ชอบเปรตหรอกเหรอก็พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ เขาบอกว่าไม่ใช่หรอกผีนะมันมีหลายชั้นพวกเปรตก็มีอสุรกายก็มีพวกสัมภเวสีก็มี แล้วก็เทวดาก็มีภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาพรหม เสร็จแล้วชาวบ้านนะ เรียกผีหมดอะ ปู่ถามว่าแกเคยเป็นแกนะเป็นผีพวกไหนอะ เขาก็บอกว่าเขาเป็นอากาศเทวดา ถามว่าอยู่ชั้นไหนก็ตอบว่าอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ก็เลยบอกว่าเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเนี่ยเขาไม่ได้นุ่งสรงนี่แกนุ่งสรงโพกหัวเนี่ยฉันไม่เชื่อ เขาก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อจะแสดงภาพเทวดาให้ดูพูดจบก็กลายเป็นเทวดาสวยมาก คราวนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปู่ก็เลยถามว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขาก็บอกว่าหัวกะโหลกผมมาอยู่ใต้โต๊ะบูชานะครับ นิมนต์ล้วงเอาออกมาหัวกะโหลกสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ปู่ก็เลยดึงหัวกะโหลกออกมาหัวกะโหลกเบ้อเร่อที่โตกว่าบาทอีก ปู่ถามว่าหัวกะโหลกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขาก็บอกว่าสมัยที่พม่ากับไทยรบกันเนี่ยเขาถูกเกณฑ์ให้มารบ แต่ความจริงนะเขาไม่ได้เต็มใจมาหรอก เมื่อเขาเกณฑ์ก็ต้องมาถ้าไม่มาก็หมายความว่าตาย7ชั่วโคตรสมัยนั้นมีเกณฑ์บังคับว่าฆ่ากัน7ชั้นของคนเลย ชั้นบนก็ขึ้นไปถึงทวดชั้นล่างก็ลงไปถึงหลาน เรียกว่าตระกูลนั้นทั้งตระกูลเนี่ยจะไม่มีใครเหลือถ้าขืนไปฝ่าฝืน เมื่อเขาเกณฑ์ให้มารบก็มารบ ขณะที่มารบก็ตายอยู่ข้างกำแพงเมืองสรรบุรี เสร็จแล้วปู่ก็ถามว่า แก คนมารบกันเนี่ยเวลาตายมันน่าจะลงนรกทำไมตายไปเป็นเทวดา เขาก็บอกว่าตามปกติผมเป็นฆราวาสตอนที่ไม่ได้มารบเนี่ยผมเป็นชาวบ้านน่ะสมัยนั้นพระพุทธศาสนายังรุ่งเรือง ผมอยู่ที่พม่าเนี่ยผมก็นับถือพระพุทธศาสนาเจริญฌานสมาธินะ แต่ทีนี้ผมมาเพราะว่าเขาเกณฑ์มาเนี่ยไม่ได้มาด้วยความเต็มใจเขาให้มารบก็ต้องมารบ เขาให้ตีก็ต้องตีเขาให้ฟันก็ต้องฟัน แต่ว่าจิตใจของผมนะผมไม่เคยทิ้งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณละนึกถึงแต่พระคุณ คุณพระคุณเจ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่เสมอ แล้วตั้งใจไว้ว่างานที่ทำนี้ไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจ ถ้าไม่ทำตัวคนเดียวตายก็ไม่เป็นไร แต่ว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้าขืนไม่ทำมาญาติตั้งแต่ญาติเล็กญาติผู้ใหญ่จะตายหมดเรียกว่าโคตรทั้งโคตรจะไม่เหลือ คนอื่นที่ไม่ได้มีความผิดก็จะพลอยตาย ก็เลยต้องตัดสินใจมากับเขาผมก็ไม่ได้เต็มใจรบนะ ปู่ถามว่าขณะที่รบนะฆ่าใครตายบ้างหรือเปล่า เขาบอกว่าผมมาคราวนี้คราวเดียวไม่ทันจะฆ่าเขาหรอก เวลาเขาสั่งให้ตีกำแพงเมืองผมก็นั่งปลุกตัว ไอ้คำว่าปลุกตัวนั้นไม่ได้ปลุกอะไรนะนั่งเข้าฌานพอจิตเป็นฌานก็คลายออกมาก็คิดว่าข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าเคยฆ่าหรือว่าเป็นศัตรูกับใครเคยจองล้างจองผลาญใครมา ถ้าหากว่าจะต้องทำกันไปก็ให้ทำเฉพาะถูกคนนั้น แต่ว่าข้าพเจ้าไม่ตั้งใจจะฆ่าใครหากว่าคนใดที่เขาเคยเป็นศัตรูกับข้าพเจ้าเคยจองเวรจองกรรมกันมา ถ้าเขาฆ่าข้าพเจ้าตายก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมกัน ตอนนั้นเขาตีกลองรบเขาก็สั่งให้ปีนกำแพงเมืองก็วิ่งเข้ามาไม่ทันจะถึงกำแพง ถึงข้างคูเนี่ยปรากฏว่าถูกยิงกราดตายไม่ทันได้ตีได้ฟันกับใคร จิตใจยังนึกถึงพระ เวลาตายแล้วผมก็เลยไปเป็นเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีตามผลของญาณที่ได้ทำไว้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะ ปู่ก็ยังไม่กล้ายืนยันว่าในวัดนี่ยังมีผีหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ปัจจุบันนี้วัดตาบูนเปลี่ยนชื่อเป็นวัดปราสาททองเรียบร้อยนะครับพร้อมกับตำนานความน่าสะพรึงกลัวของผีหม่องก็ถูกลบเลือนไปด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องจากอยุธยาครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายท่านผู้ฟังก็เกิดใกล้ๆวัดตาบูนแต่แหละเพราะวัดตาบูนนะมีทั้งผีดีผีร้าย แต่เรื่องนี้ผีร้ายครับเป็นตำนานเก่าแก่น่ากลัวเชียวของวัดตะบูนเขาเล่ากันว่านานมาแล้ว ที่หลังวัดเนี่ยมีหมู่บ้านเสร็จแล้วมีเด็กหลายคนหายตัวไปอย่างลึกลับพ่อแม่ตามหาก็หาไม่เจอเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ไม่เจอร่องรอยไม่เจอศพ จนเชื่อกันว่าผีเอาตัวไปก็เป็นที่หวาดกลัวกันอย่างมาก ก็มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งผัวชื่อนายทรัพย์ วันหนึ่งก็นอนหลับฝันไปว่ามีจอมปลวกใหญ่โตน่ากลัวอยู่ใกล้ๆบ้าน ตื่นเช้าก็เล่าให้เมียฟังเมียก็ส่ายหน้าไม่เชื่อ หาว่าผัวฝันไม่เข้าเรื่องเข้าราวกินมากก็ฝันมาก ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อปานใช้หนังสติ๊กยิงนกพิราบยิงโดนมันบาดเจ็บบินหนีมาเด็กก็ไล่ตาม เสร็จแล้วก็วิ่งมาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นหนุ่มที่ชื่อนายมาศ นายมาศเดินผ่านมาทางนั้นพอดี คือทางสวนหลังบ้านของสองผัวเมียที่ว่าเนี่ย เสร็จแล้วเขาก็ได้ยินเสียงปุบปับปุบปับอยู่ในซุ้มเชิงเถาวัลย์ หนาทึบเชียว นายมาศก็หันไปดูแต่ไม่เห็นอะไรได้ยินแต่เสียงนกร้องเหมือนกับถูกงูรัด เสร็จแล้วเด็กชายปานคนที่ว่าก็วิ่งหน้าตื่นตามนกมาก็ถามเขาว่าเห็นนกพิราบไหม มันมาตกแถวนี้หรือเปล่าเขาก็บอกไปว่ามีเสียงดังอยู่ในป่านะเสร็จแล้วเขาก็เดินไป เด็กก็เข้าไปดู รู้สึกกลัวเพราะมันมีเสียงแปลกๆน่ากลัวก็ถอยหลังไม่เข้าไปรีบวิ่งกลับบ้าน แต่ยังไม่ถึงบ้านก็วิ่งไปทันกันนายมาศที่กำลังเดินอยู่มาศก็ถามว่าเจอนกไหม เด็กผู้ชายก็เล่าให้ฟังว่ามีเสียงคำรามฮึมฮึมน่ากลัวมาก นายมาศก็ถามว่าเสียงอะไรเด็กก็บอกไม่รู้เสียงอะไรแต่มันน่ากลัวมาก นายมาศได้ยินที่เด็กชายปานเล่าก็หัวเราะเพราะว่าเขาไม่เชื่อเขาคิดว่า เด็กชายปานนี่หวาดกลัวไปเองมากกว่า ทีนี้คืนต่อมาในทรัพย์เจ้าของบ้านนั้นก็ฝันอีกว่ามีจอมปลวกอยู่ในสวนหลังบ้านจริงๆตอนเช้าก็เล่าให้เมียฟังอีก เมียก็ว่าผัวฝันอยู่ได้2 คืน3 คืน ด้วยความอยากรู้ ในทรัพย์เจ้าของบ้านก็เลยจะไปดูเอง เมียก็ด่าว่าไม่เข้าเรื่องก็ทำให้เขาโมโหเมียก็ปึงปังลงบันไดเกิดพลาดตกลงไป บาดเจ็บขาบวมเดินไม่ได้สมน้ำหน้าหาเรื่องใส่ตัวเอง อยู่ดีไม่ว่าดี ตอนดึกสงัดคืนนั้นในทรัพย์ก็ปวดขานอนไม่หลับได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากสวนเหมือนกับเสียงคำรามเหมือนกับคนโกรธจัดนั่นนะ เขาก็ผงกหน้ามองเห็นแสงแดงๆสองดวงแต่ละดวงโตเท่ากำปั้นนะ ต่อมาก็เห็นร่างสูงใหญ่ดำมืดอย่างกับยักษ์ยืนอยู่ไม่ห่างจากบ้าน เขาก็รู้สึกกลัวมากคล้ายๆมันมองมาทางเขาด้วยก็รีบฟุบหน้าลงไม่ให้มันเห็น สิ่งที่เขาเห็นนั้นมันทำให้เขานอนไม่หลับจนกระทั่งเช้า พอตอนเช้าเขาก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ใครฟังก็ได้ยินข่าวร้าย ว่าเด็กชายปานน่ะหายไปมีรอยเลือดหยดเป็นทาง เด็กไม่ได้นอนบนเรือนแต่นอนที่โรงเฝ้าควายนอนอยู่กับตา ตาเขาก็ตกเย็นก็กินน้ำตาลเมาแล้วก็หลับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ชาวบ้านตามรอยเลือดกันไปมันหยดไปทางสวนหลังบ้านนายทรัพย์ พอเข้าเขตสวนก็หายไป ทีนี้ในหนุ่มมาด ก็คิดถึงเรื่องที่เด็กชายปานเล่าว่าได้ยินเสียงคำรามในซุ้มทวัน ก็เลยบอกคนอื่นๆให้รู้ ชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็พากันเข้าไปดูก็เห็นว่าในซุ้มนั้นมีต้นมะม่วงใหญ่สองต้นคู่กัน เถาวัลย์นี่คลุมถึงกันมะม่วงแก่และต้นสูงใหญ่เชียว ภายใต้ซุ้มเถาวัลย์นี้ก็มีจอมปลวกสีดำสูงใหญ่น่ากลัวมากขนาดยังกับภูเขาย่อมๆเลย แล้วที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วตัวชาก็คือมีกองกระดูกอยู่ข้างๆจอมปลวกนั้นด้วย มีหัวกะโหลกเล็กๆของคนอีกหลายหัวซากนกซากหมาซากแมวมีทั้งนั้น เสร็จแล้วมีซากกระดูกที่ยังใหม่ๆอยู่ น่าจะเป็นของเด็กชายปาน พอในทรัพย์เจ้าของบ้านนะรู้เรื่องเขาก็เล่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืนที่ผ่านมาให้เพื่อนบ้านฟัง ก็ทำให้พวกชาวบ้านลงความเห็นว่าจอมปลวกนี่เป็นจอมปลวกผีสิงแน่ ก็เลยพากันไปหาหมอผีมาทำพิธีไล่เสร็จแล้วก็ช่วยกันขุดทำลายเผามันจนสิ้นซากเอาน้ำมนต์มาพรม เอาพระมาสวด ส่วนกองกระดูกนั้นก็นำไปฝังในป่าช้า นั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆครับเรื่องน่ากลัวเรื่องเล่าชาวบ้านครับ